ค่ะรูปคุณแม่หนู
โอเคค่ะ
ตอนป่วย นี่นะคะรูปคุณแม่
ขออนุญาตฟังเคสนี้จากการทานอาหารเสริม Cernitin นะคะโอเค
ได้ค่ะ ค่ะ อาหารเสริม Cernitin ค่ะ คือหนูนะคะ เป็นไตวาย คือร่างกายเนี่ย
คุณแม่
เป็นความดัน เบาหวานไทรอยด์เป็นพิษหัวใจโตข้อเข่าเสื่อม
ดูรูปคน นี้นะกับคนนี้คือคนเดียว
กระดูกพรุน ที่หนูเป็นอยู่นะคะ
ดีขึ้นไหม
แล้วเสร็จแล้วพอมีอยู่ครั้งหนึ่งก็คือประมาณเดือนมิถุนา ร่างกายข้างในมันเกิดรวนแปร กลายเป็นไตวายเฉียบพลัน น็อกเข้าโรงพยาบาลก็คือว่าหนูเหนื่อยมาก เหนื่อยเหนื่อยมาก เสร็จแล้วไอออกมาเนี่ยมันมีเลือดออกปากออกจมูก ก็คือน็อกแล้วก็เข้าโรงพยาบาล คุณหมอก็บอกว่าเป็นไตวายเฉียบพลันต้องเจาะคอ แต่ทีเนี้ยที่บ้านหนูเขาไม่ยอมให้เจาะ เพราะว่าคือตัวหนูเนี่ยเคยเป็นมะเร็ง เพราะฉะนั้นการรักษาอะไรเนี่ยมันจะลำบากมาก เขาก็ไม่ยอมให้เจาะ คุณหมอก็รักษาไปตามอาการนะคะ ก็กลายเป็นคนป่วยติดเตียง ติดเตียงอยู่ประมาณ3 เดือนนะคะ2 เดือนกว่าถึง3 เดือน ก็จนร่างกายมันไม่รับแล้วค่ะ คือมันไม่สามารถขับน้ำออกได้แล้ว ไตหนูทำงานเหลือ 8% คุณหมอบอกว่า ถ้าคุณน็อกอีกทีนึงก็คือคุณต้องเจาะคอแล้วคุณปฏิเสธการรักษาไม่ได้แล้ว อ่ะโอเค หมอนัดแล้วนะคะ วันที่4 ตุลาหนูจะต้องไปเจาะคอแล้ว ฟอกแล้ว พี่บังได้ข่าว วันที่3 ตุลาเขามาหาหนู เอา Cernitin มาค่ะ เอามาให้หนูสองตอนแรกมา2 กระปุก
สีอะไรคะ
สีชมพูกับสีน้ำตาล
อ๋อค่ะ
ค่ะ แล้วเขาก็บอกว่า พี่หมวยเชื่อบังนะ อย่าฟอก
อือฮึ
กินยา2 ตัวเนี้ย นี่ยังดีขึ้นเลย
อือฮึ
ยาอะไรว่ามันจะวิเศษขนาดนั้น
<laughs>
พอเราคุยกับหมอมาตลอดหมอบอกแล้วการที่คุณเป็นไตเนี่ย
ไม่มีหาย
ไม่มีทางหายค่ะ ค่าไตคุณจะเพิ่มขึ้นจาก2ไป4 4ไป5 5ไป6 6ไป6.8 ของหมวยเนี่ยสูงสุดคือ 6.8 แต่ของคนอื่นเนี่ยถึง10ถึงจะฟอก แต่ของหมวยทำไม 6.8 แล้วต้องฟอก
ค่ะ
เพราะหมวยเป็นไทรอยด์เป็นพิษค่ะ หมวยเป็นเบาหวานหมวยเป็นความดัน คือโรคทุกอย่างในตัวมันตีกันพอมันตีกันเสร็จมันเลยทำให้อาการทรุดมากกว่าคนอื่น
อือฮึ อ๋อค่ะ
เสร็จปุ๊บ ก็อ่ะโอเค กินก็กินวะ เพราะเราเชื่อในสองคนนี้ค่ะ
ค่ะ
หวังดีกับเราตลอด เพราะว่าตอนที่หนูป่วยเนี่ยหนูเช่าบ้านเขาอยู่ 3-4 เดือนหนูไม่ได้จ่ายค่าเช่าบ้าน ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้สักคำ แถมมาเยี่ยมเอาตังค์มาให้หนูด้วยอ่ะรักษาตัวเจ๊หมวย
สุดยอด
โอเค เราก็เลยเชื่อ อ่ะเอาวะ กินก็กิน กินโดยไม่เชื่อยา แต่เชื่อในตัวของคนที่เอามาให้
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็กินค่ะ กินสม่ำเสมออย่างที่เขาบอกนี่บอกว่ายิ่งถ้ากินกับน้ำอุ่นเนี่ยจะได้ผลเยอะ กินท้องว่างจะได้ผลเยอะ เราทำตามที่เขาบอกทุกอย่าง น้ำยงน้ำเย็นเราไม่กิน กินไป12 วันแรก ถึงคิวที่จะต้องไปตรวจเลือด ค่าไตจาก 6.8 เหลือ 6.6 ตอนนั้นกินแค่2กระปุกนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ร่างกายแข็งแรงขึ้นเริ่มช่วยเหลือตัวเองได้จากที่ว่าเดินไปเข้าห้องน้ำด้วยตัวเองไม่ได้ค่ะ
อือฮึ
ต้องรอให้ลูกพยุงต้องรอให้พี่สาวพยุงไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ สามารถลุกเดินเข้าห้องน้ำได้ลุก
ได้กี่วันคะหลังจากทาน
12 วันค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
ลุกเดินเข้าห้องน้ำได้สามารถลุกออกมานั่งหน้าบ้านได้มารับลมได้แต่ตอนนั้นก็คือสภาพก็คือยังผอมอยู่ค่ะ
อือฮึ อือฮึค่ะ
เพราะว่าน้ำหนักจาก80กว่าโล
ค่ะ
หนูลงมาเหลือประมาณ40กว่าโล
อ
ตอนที่เป็นนะคะ
ืมสุดยอดมาก
จะมีรูปแล้วก็จะดำค่ะคือหน้าดำตัวดำดำหมดเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เสร็จปุ๊บพอมันดีขึ้นหนูก็โทรหาลุงบังเลยค่ะ โทรหาลุงบังบอกว่าลุงบังค่าไตหนูลดลงแล้วนะ
นะคะลูกคุณแม่
หนูขอชุดเต็มเลยแล้วกัน
โอเคค่ะ
หนูอยากหายดีใจคือพอมันลดลงหน่อยนึงอ่ะเราก็ดีใจแล้วเพราะว่าคุณหมอบอกว่าการที่คุณเป็นไตอ่ะมันไม่สามารถที่จะลดลงเองได้ มันต้องเป็นเพราะยาตัวนี้แน่ๆเลยโอเคเอาชุดเต็มมาเลยพอจัดชุดเต็มมาปุ๊บหนูก็กิน หมดไป1ชุด
กินยาชุดเต็มลองของด้วยนะ
ไม่กินยาหมอเลยนะคะ
แต่กินทุกอย่าง
หนูเนี่ย ไม่กินยาหมอเลยแล้วหนูกินทุกอย่างที่หมอห้ามหนูกินกล้วยหนูกินมะละกอหนูกินคะน้าหนูกินทุกอย่างใช่ซึ่งหมอห้ามหมดหนูกินทุกอย่างเลย
ห้ามกินหมด
พอกินหมดไป1ชุด
ครับ
จาก 6.8 มา 6.6 แล้วเหลือ 6 โอ้โห happy มากค่ะ
สุดยอด
ยินดีมากทีนี้เริ่มขายยาแล้วค่ะ เริ่มขายยาแล้วเริ่มบอกคนที่เป็นไตเหมือนเรา
ครับ
เป็นไขมันพอกตับหนูกินแล้วดีนะขนาดหนูจะฟอกไตหนูยังไม่ต้องฟอกเลยอ่ะพอเขากินเขาก็โอเคค่ะ
ครับ
แล้วหนูก็กินมาตอนนี้ชุดที่3ค่าไตหนูเหลือ4คุณหมอเขียนในใบแล้วค่ะยกเลิกการฟอกไต
สุดยอดนี่คือผลิตภัณฑ์
ยอด
ใช่ค่ะนี่คือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเซนิติน
อาหารเสริม Cernitin นะคะ ค่ะ
และที่สำ
เป็นอะไรที่
ซึ่งถ้าทุกคนเนี่ยไม่มาสัมผัสกับตัวยาตัวเนี้ยตัวอาหารเสริมตัวเนี้ยทุกคนจะไม่รู้ความมหัศจรรย์ของเขา
ค่ะ
และที่สำคัญแม่เขาแอบลูกกินด้วย
โอ
ร่างกายมันแข็งแรงขึ้นนะคะเพราะว่าคนเป็นไตเนี่ยจะเหนื่อยง่ายแต่หลังจากที่หนูกินไปเนี่ยหนูสามารถลุกขึ้นมาทำงานตามปกติได้ตื่นตีสองหนูขายข้าวแกงตื่นตีสองเสร็จปุ๊บพอขายเสร็จ4
้ ค่ะ อือหือค่ะ อือหือ
โมงเช้าหนูก็ออกมากับลุงบังเนี่ยค่ะไปหาลูกค้าบ้างไปเยี่ยมเยียนคนป่วยเข้าบริษัทเพื่อมาเรียนรู้ระบบเรียนรู้ตัวยาให้เรามีความรู้มากขึ้นเรื่อยๆค่ะชีวิตดีขึ้นค่ะ happy สมกับ happy MPM เลยค่ะ
ขออนุญาตทราบชื่อกับ
ชื่
ค่ะ
อนางสาวเกษรินแสงอรุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะอยู่บางบัวทองนะคะทีมงานของบางซาค่ะ
ค่ะ อ๋อฮะอ๋ออ๋อค่ะ
น้องหนิงน้องมุกค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะค่ะนี่ก็คือ
แล้วขอทราบรายละเอียดนิดนึงตรงที่วิธีการทาน
ผู้บริ ตอนนี้นะคะได้รับ
แล้วก็
อ๋อค่ะ
ตำแหน่งคาวสตาร์นะคะ
เดี๋ยววันจันทร์นี้จะไปหาหลานที่อุทัย
ได้ค่ะ
นี่ก็คือคุณ
ได้
เพราะหลานเขาเป็นโรค
บางซาค่ะ
แต่เขาฟอกแล้วครับ
ฟอกได้
พอกหน้าท้องอะ
ฟอกหน้าท้องก็กินได้นะคะ เพราะเรามีเคสฟอกหน้าท้องของบางมัดค่ะ
เดี๋ยวจับให้หนูถ่ายมาตรงหน้า
ซึ่งเขาฟอกหน้าท้องวันละ4 ครั้ง วิธีกินก็คือ
จับ
กินตอนเช้าเช้าตอนท้องว่างเราตื่นมาเราทานเลยค่ะ
จับหัน
ทานก็แล้วแต่ว่าเราจะทานถ้าเราทานครั้งละ1 เม็ด ก็คือ5 กระปุก ถ้าเป็นชุดไตจะ5 กระปุกก็5 เม็ดค่ะ ครั้งละ1 เม็ดก็คืออมให้ละลายแล้วก็เคี้ยวเคี้ยวแล้วก็กลืน
สวัสดีค่ะพี่ไทยเม็ดเหลี่ยมนะคะ ก็มาได้ฟังเคสดีๆจาก
ค่ะแล้วก็ตอนเย็นก็สมมติว่าเราจะกินตอน 4 โมงเย็น
ผู้ที่ทานผลิตภัณฑ์ Cernitin นะคะจากบริษัท Happy MPM ค่ะ
ใช่ค่ะสมมติว่าเราจะกินยาตอน 5 โมงเย็นหลังจาก4
เดี๋ยวเราจะลง YouTube นะคะให้กับ
โมงเย็นที่เราอยากทานอาหาร ค่ะพอ5
ผู้ที่
โมงเย็นเราก็กิน พอกินยาเสร็จ6 โมงเย็นเราก็กินข้าว
สุขภาพนะคะเกี่ยวกับปัญหาเรื่องสุขภาพเดี๋ยวพี่ไทยจะนำลง
การกินยาก็เหมือนกันคือ
YouTube
อมแล้วเคี้ยว
ไว้ส่งให้กับผู้ที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพให้ดูกันนะคะ
เคี้ยวได้ยิ่งละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดี ค่ะเพราะว่ามันจะซึมเข้าไปเพราะว่าใต้ลิ้นเนี่ยเรามีต่อม
เอาเป็นว่าช่วงนี้พี่ไทยขออนุญาตลาคุณ
เขามีประสาทสัมผัส
ผู้ชมก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ซึ่งสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเราได้เร็ว